อุ้ย อยู่เลยครับ กัดแล้วมันวิ่งนะครับ ตอนแรกมันกัดผิดมาทิ้งแล้วก็ตามมากัด กัดแล้ววิ่งผมก็เลยวิดสวนเลยไม่ต้องไปส่งมันครับ ส่งไม่ทันครับ ครับ เป็นเตะจิ๋วนะครับ กล้องก็จะปักไม่ค่อยได้นะเป็นถนนลูกรังแข็ง นะครับเข้าหนึ่งตะขอนะครับคือกัดปุ๊บแล้วโดนเบ็ดเลยครับคือไม่ต้องไปส่งครับถ้ามันวิ่งปุ๊บเนี่ยเราวิดเสี่ยงเอานะครับคือวิดสวนเลยครับวัดสวนเลย เซตฮุกได้เลยครับเป็นปลาช่อนนานะครับ ปลาช่อนป๊อกนาน้ำใหม่นะครับน้ำกำลังท่วมนะครับผม นะครับปลาช่อนเยอะ สภาพหมายก็จะเป็นนาที่เกี่ยวแล้วนะครับ ลองใช้ดูหลายๆเหยื่อนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อแค่อย่างเดียวนะครับเปลี่ยนดูหลายๆเหยื่อเพราะบางทีเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันนะครับผม บางที่ก็กินเหยื่ออีกแบบบางที่ก็กินเหยื่ออีกแบบครับผม แต่ตรงนี้ครับกินเตะจิ๋วครับ สุดยอดครับผม